สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ID นะครับ ID นี้ ID ที่ 070 นะครับ เป็นยศ 1 ดาวแดงนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ชนะ 11,000 นะ แพ้ 9,000 VR 55% QD 3.2 Mission 2,600 ความแม่น 8% Survive 45% Headshot 22,000 นะครับ ของแต่งตัวตอนนี้ที่เหลือให้เหลือเป็นเซต White Tiger นะครับ หรือเซตเสือขาวนะครับ 22 วันนะ ชุดที่ใส่อยู่นะครับ มาดูในส่วนของอาวุธกันก่อนนะครับ กระบอกแรกก็จะเป็นสไนเลือดนะครับ กระบอกที่2นะครับเป็น M เงินบวก8นะครับ M เงินบวก8 M เงินธรรมดานะครับ Party M4 Party AK นะครับ นีออนนะครับ อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับ จากแคปซูลนะ FN นะครับ บวก1 XM8 นะครับ บวก7 M4 นะฮะ PSG1 นะฮะ Halloween นะ Halloween MG36 นะครับ บวก3 Maple นะ Maple เป็น Maple PSG1 นะครับ AK นะครับ Red Thunder M4 Red Farmart นะครับ Predator AK นะครับ PSG1 นะ AK ทอง แต่เป็นทองเก๊นะฮะ ไม่ใช่ทองจริง M เงินนะครับ PSG1 ลายคาเฟ่ครับนะครับ อันนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ ลายคาเฟ่ครับนะครับดากูนอฟนะครับ G36 นะ Virtual M4 นะครับ SV98 ลายเป็นธงเกาหลีนะฮะ Content FN นะครับ อันนี้ก็สวยนะสำหรับคนชอบเล่น FN นะครับ มี FN Maple ให้อีกลายหนึ่งนะครับ 2 กระบอกเลย UZI เก็บเสียงนะครับ Snowy SV98 นะครับ Evil M16A2 Evil P90 Evil K2 Evil MP5 DSR1 นะครับ Special FRF2 นะ ลูกซองกำลังบั๊กเลยนะ ตอนนี้ลั่นปัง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 เลยนะ มีพก Golden Shower ให้นะครับ ID มีอายุมากกว่า 5 ปีนะครับ ถึงจะได้นะพกนี้นะ พกทองนะครับ ใส่ให้ 3 กระบอก พกคู่เงินของยศ 3 ดอก ปืนพก M945C นะครับ ลูกซอง Double Winchester มีถ้วยทองบวก 4 นะครับ บวก 4 พร้อมเลยนี่ ปืนพก Moon Rabbit นะครับ มีพก Viper ให้ด้วยนะ เป็น Viper M945C ก็หายากนะครับ มีขวานทองให้นะ ระเบิดมีให้ 4 ชุดนะครับ SP เหลือ 9,200 นะฮะ DE เหลือ 50 นะครับ ส่วนเกมไอเทมก็จะเหลือเป็นเซตให้นะครับ โอ้ต้องบอกว่าเซตเหลือเยอะมากนะครับ เซต White Tiger เนี่ย 30 วันนะครับ แพ็คละประมาณ100กว่าบาท นะครับ หรือว่าเกือบ 200 ไม่แน่ใจ แต่100บวกแน่นอนนะครับ100กว่าบาทนี่แหละต่อเดือนนะครับ ก็มี 7 เดือนนี่ก็ปาเข้าไปเป็นพันนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นพันนะครับสำหรับ ID นี้คุ้มเลย นะครับ เหมือนซื้อเราลงทุนซื้อเซตเสือ แถม ID ให้อะไรประมาณนี้นะ เปลี่ยนอาวุธเร็วก็เหลือ 2 วันนะครับจะหมดแล้วซื้อไปก็จัดอาวุธเร็วแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ โอเค ก็ ID ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแล้วเรียบร้อยนะครับ ผ่านทาง Facebook นะฮะ Line ID เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,600 บาท นะครับ โอเคก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ ID หน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ